สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปาทุกท่านมาแอ่ว บ้านห้วยตงอีนะครับเนาะซึ่งก็เป็นหมู่บ้านบริวารของบ้านฉางแม่ฉางเข้านะครับ ซึ่งอยู่ตำบลห้วยงิ้วนะครับอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งบ้านห้วยตงนี่เพิ่นจะเป็นชุมชนของพี่น้องปากะยอนะครับ วิถีชีวิตของเพิ่นก็ยัง คงอนุรักษ์นะครับ ความเป็นดั้งเดิมนะครับ ก็ได้ อาศัยนะครับเพิ่นฮ้องว่า อิงขึ้นกับตามธรรมชาติ หรือว่าตามฤดูกาลนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิต นั่นก็คือเป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพดดอยแล้วก็กับ ข้าวนานะครับ ซึ่งพี่น้องบ้านเพเป็นยัง ฝาดเข้าตีเข้ากันอยู่นะครับเนาะ จะได้นั่นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปแอวนะครับเนื่องว่า วิถีชีวิตของพี่น้อง บ้านห้วยตงนะครับ หรือว่าพี่น้อง ปากกยอนะครับบ้านเพเป็นจะเป็นจะได้นะครับ ติดตามรับชมได้นะครับเนื่อ ว่าบ่ได้เข้ามาสักเตื้อมาแอว ผมก็นึกว่าอันนี้เป็นบ้านแม่ฉางเข้าแล้วบ่ใจแหละ อ๋อ อันนี้เป็นบ้านห้วยตงตะกี้ถามอันแม่สีนะ อ๋อ หนาวเนาะ หนาว <laughs> อายุแต่ใดแล้วบ่ฮู้นะครับ ฮะ โอ้อายุยืนเนาะแข็งแรงอยู่เนาะ บ้านหลังนี้สวยมาก เปิ่นมีก้อนหน้าบ้านบ่มีเสาพร้อมนี่